วันนี้เราก็จะมารีวิว โดรนนะครับ อี ศูนย์ สิบ นะครับ ตอนนี้กล่องหายไปแล้วนะครับ เพราะว่า เขามาขอไปนะครับ นะครับ เหลือแค่นี้ครับ เหลือข้อล่อ กับถุงดำที่เขาห่อมาให้ครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับดำปื้อๆแล้ว อันนี้เพื่อนเปิดอ่านแล้วไม่เข้าใจมีแต่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ คู่มือก็ อะไรประมาณนี้นะครับ ช่างหัวเขา เราก็จะมาดูตัวโดรนนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ นะครับ ครับผม ส่วนตัวรีโมท ก็จะมีปุ่ม มันก็จะเป็นปุ่มตีลังกาที่ผมจำได้ นอกนั้นช่างหัวเขา อันนี้ คันเร่ง สูงต่ำ อันนี้ซ้ายขวา ช่าง อ้าวเราก็จะเริ่มทำการบินนะครับ เสียบเลยนะครับ โอ้รถแรง ก็จะเริ่มทำการบินนะครับ เราก็จะเริ่มทำการบินแล้วนะครับ
โอ้ฟิวส์มืดว่ะ